大家好，欢迎到汉语课五年级สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราสุตวันนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนนะคะ เข้าสู่คลาสเรียนวิชาภาษาจีนครั้งที่สิบสามนั่นเองนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อก็จะมาทบทวนนะคะเป็นฟู่สีให้นักเรียนนะคะอ่ะ ทีนี้เราไปดูกันเลยนะอ่ะบทที่หนึ่งนะคะในรูปประโยค วันนี้เราจะเรียนเรื่องของรูปประโยคนะคะ แล้วก็ การเรียงประโยคนั่นเองนะคะ เพื่อที่ได้เอาไปทำแบบฝึกหัดให้มันถูกต้องนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูรูปประโยค ในบทที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของกิจวัตรประจำวันใช่ไหมคะอ่ะเราทำอะไรตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าโอเค นี้เรามาดู你早上几点起床你早上你คุณ早上อ่ะตอนเช้า อ่ะ几点อะไรคะกี่โมง起床ตื่นนอนคุณตื่นนอนเวลากี่โมงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการถาม อ่ะต่อไป我早上เหมือนเดิมถามนี่ตอบวนะคะ早上ก็เหมือนเดิมนะคะ早上ห้ามไปเปลี่ยนช่วงเวลาเขานะอ่ะต่อไปเขาถามจีเตียน เราตอบช่วงเวลาค่ะเวลาไหนคะเลี่ยวเตียนต่อไป起床ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ我早上六点起床ฉันตื่นนอนหกโมงเช้านั่นเองนะคะอ่ะโอเคทีนี้เราไปดูรูปประโยค อ่าในรูปประโยคนะคะ อ่ะเขาให้คำว่าอะไรบ้าง เขาให้คำว่า ช่างเชปาเตียนวอเจ้าช่างนะคะการเรียงนั่นการเรียงนะคะก่อนที่เราจะไปเรียงประโยคให้มันถูกต้องเราต้องรู้คำศัพท์ก่อนว่าคำศัพท์แต่ละตัวเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้าง เราไปดูคำแรกช่างเฉก็คือไปเรียนไปโรงเรียน เข้าเรียน นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ ต่อไปป้าเตียน แปดโมง วอที่แปลว่าฉันเจ้าช่างที่แปลว่าตอนเช้านั่นเองนะคะเรามาดูว่าการเรียงประโยคเนี่ยเขาเริ่มจากอะไรบ้าง ปกติก็จะมีประธานกริยากรรมใช่ไหมคะประธานกริยากรรม อันนี้ก็เหมือนกันในภาษาจีนอ่ะจะไม่มีแบบว่าตายตัวเลยนะคะว่าจะเป็นต้องเป็นประธานโดยแบบ โดยตรงกริยาโดยตรงแล้วก็กรรมของโดยตรงไม่ได้แบบเจาะจงไปว่าแบบ อ่า ประธานก็ต้องเป็นวอ อ่าหรือ กริยาเนี่ยก็ต้องแบบ ต้องมาอยู่ตรงนี้เลยอย่างนี้นะคะก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกันไปได้แล้วแต่บริบทของประโยคนั้นนั่นเองนะคะเรามาดูประโยคนี้ก็มีประธาน นะคะประธานคืออะไรหาประธานก่อน ประธานประธานก็คือ อ่า ประธานคือใคร ประธานคือใคร คือตัวคน คือสถานที่ คืออะไรคะ คือสิ่งของที่เขาบ่งบอกว่ามัน มันคือสิ่งที่อยู่ข้างหน้าน่ะ เราที่จะบ่งบอกว่ามัน มันคือของฉันนะ ประมาณเนี้ย อ่า คืออะไรคะ ก็คือ我ก็คือของฉัน 我ฉันเป็นประธานแล้ว ต่อไปเมื่อไหร่กริยาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน มันเมื่อไหร่คะ ก็คืออะไรคะ ต้องเอาช่วงเวลามาก่อนนะคะ ค่อยบอก ค่อยบอกเวลา อ่ะ ช่วงเวลาคือตอนเช้ากี่โมงอะ ปาเตียน อ่า ได้แล้ว เมื่อไหร่ ก็คือกริยาที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าช่างแล้วก็ปาเตียนถูกไหมคะ อ่า 我早上八点ตามด้วยอะไรคะ กรรมที่มันเกิดขึ้นเขาทำอะไรอ่ะ ตอนเมื่อเช้าเนี่ย ฉัน อ่า แปดโมงเนี่ย ฉันทำอะไรคะ กรรมที่มันเกิดขึ้น ฉันไปโรงเรียนหรือไปเรียนนั่นเองนะคะ อ่า 我早上八点上学ก็คือมีประธานมีกริยานี่แหละที่มันเกิดขึ้นนี่แหละค่ะ อ่า เมื่อไหร่ แล้วเวลาอะไร เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ตามด้วยกรรมก็คือสิ่งที่มันตามมา มันเกิดขึ้น คือโดยทำอะไรอย่างนี้นะคะ กรรมก็คือการกระทำนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็น我早上八点上学ฉันไปเรียนตอนแปดโมงเช้านั่นเองนะคะ โอเคไหม อ่า ต่อไปบทที่สองค่ะ เราไปดูบทที่สองกันเลย อ่า ในบทที่สองนะคะ ในบทที่สองนี้ก็จะมีรูปประโยคนะคะ เป็นเรื่องของปัววูกวนก็คือพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูค่ะ ประโยคแรก我们去去แปลว่าไป参观参观แปลว่าเข้าชม เข้า เข้าชม แปลว่าชมปัววูกวนพิพิธภัณฑ์นั่นเอง我们去参观博物馆พวกเราไปชมพิพิธภัณฑ์นะคะ อ่า ต่อไปประโยคที่สอง我去นักเรียนสังเกตดูไหมว่ามีแต่คำว่า去去ที่แปลว่าไป อ่า ไปเป็นคำกริยานะคะ คำกริยาแปลว่าไปนะคะ กริยาเหมือนขยายคุณศัพท์มาอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า โอเค我去同学家做工作อ่า โอเคไหม我去同学家做工作ฉันไปทำการบ้านที่บ้านเพื่อนนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูรูปประโยคกันเลย รูปประโยค รูปประโยคนะคะ อ่ะ เรามาดูเขาให้คำอะไรมาบ้างคะคำว่า 去คำว่า 做作业做作业คำว่า我คำว่า同学家นะคะ同学家อ่ะ เรามาแปลคำศัพท์ก่อน ก่อนที่เราจะไปดูรูปประโยคนะคะคำว่า去ที่แปลว่าไป去ที่แปลว่าไปจั่วกงจั่วจั่วกงจั่วตรงนี้ไม่ใช่จั่วกงจั่วนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นจั่วจั่วเย่อ่ะเราซื้อขออภัยนะคะ ต้องเป็นจั่วจั่วเย่จั่วจั่วเย่ที่แปลว่าการบ้านอ่ะขออภัยนะคะ ไม่ใช่จั่วกงจั่วตรงนี้ต้องเป็นจั่วจั่วเย่อ่ะจั่วจั่วเย่การบ้านนะคะทำการบ้านต่อไปวอวอที่แปลว่าฉันถงเฉเจียถงเฉเจียก็คือบ้านเพื่อน บ้านเพื่อนมีคำว่าบ้านนะคะอ่ะเรามาดูก็จะมีภาคของประธานกริยาที่ไหนแล้วก็กรรมนั่นเองนะคะ เรามาดูประธานคือใครคะนะประธานก็คือนี่ไงตัวฉัน ฉันบ่อเลยเป็นคนนี่มีคนอยู่คนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะอ่ะวอตามด้วยชี่ชี่อ่าตามด้วยคำกริยาก็คือชี่กริยาตัวนี้เราจะบอกแล้วเป็นคำที่ขยายมาจากคำคุณศัพท์นะคะอ่ะเป็นกริยาช่วยอีกทีหนึ่งชี่ต่อไปถงเฉเจียที่ไหนอ่ะที่บ้านเพื่อนทำอะไรอ่ะจั่วจั่วอะไรจั่วจั่วเย่นั่นเองนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็น我去同学家做作业นะคะอ่าฉันไปทำการบ้านที่บ้านเพื่อนนั่นเองนะ ต่อไปค่ะบทที่สามในบทที่สามนี้นะคะ เป็นเรื่องของต้าหลง ต้าหลง的书包在哪里นะคะ กระเป๋าของต้าหลงอยู่ที่ไหนเรามาดูค่ะต้าหลง的书包在哪里ต้าหลงเนี่ยชื่อคนนะคะเตอแสดงความเป็นเจ้าของอ่าแสดงความเป็นเจ้าของอะไรอ่ะเป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของของอะไร เป็นเจ้าของกระเป๋าชูเปาใจหนาหลีเขาถามหาว่ามันอยู่ที่ไหนหนาหลีนะคะ ต่อไปต้าหลงเตอชูเปาอ่ากระเป๋าของต้าหลงจ่ายอยู่อยู่อ่ะจ่ายตัวนี้ถ้าอยู่ในจิตรกรรมต่างๆ จะแปลว่ากำลัง แต่ถ้าไปอยู่ในบริบทของแบบนี้นะคะอ่าเช่นการอยู่กับสิ่งของหรืออยู่อะไรเงี้ยอ่าแปลว่าจ่ายที่แปลว่าอยู่นะคะอ่าโอเค ต่อไปจ่ายอะไรคะจ่ายอีจืออีจือก็คือเก้าอี้โฮเมียนเขาบอกว่ากระเป๋าของต้าหลงอยู่ที่ไหน อยู่ข้างหลังเก้าอี้นะคะ อยู่ข้างหลังเก้าอี้นั่นเองนะ โอเคค่ะ ต่อไปบทที่สามการเรียงประโยค เรามาดูเลยนะคะ เขาให้คำอะไรมาบ้างคำว่าจ่ายนาลี ชูเป้า เตอ ต้าหลงต้าหลงชื่อคนนะ จ่ายแปลว่าไป哪里ที่ไหนชูเปากระเป๋าเตอแปลว่าของที่แปลว่า แสดงความเป็นเจ้าของนะคะอ่ะ ต้าหลงชื่อคนนั่นเองอ่ะภาค อ่ะการแสดงนะคะก็คือ มีประธาน มีกริยามีคำนามสิ่งของนั่นเองนะคะแล้วก็มีกรรมนะอ่ะต้าหลงต้าหลงเป็นประธานต้าหลงเป็นประธานเพราะว่า เขาเป็น เจ้าอ่าเป็นคนใช่ไหมคนอ่าเป็นต้าหลงเตอ เตอเนี่ยมาขยายต้าหลงอีกทีหนึ่งมาขยายกระเป๋านะคะอ่าเตอชูเป้า เตอชูเป้าแสดงความเป็นเจ้าของว่า กระเป๋าเนี้ยเป็นของต้าหลงนะคะ ก็ ต่อไปจ่าย คำว่าจ่ายนะคะจ่ายนาหลีนะคะว่ามันอยู่ที่ไหนเนี่ยอันนี้คือกรรมแล้วนะ ว่ามันอยู่ที่ไหนประมาณนี้นะคะต้าหลงเตอชูเป้าจ่ายนาหลี กระเป๋าของต้าหลงอยู่ที่ไหน นะคะ ต่อไปบทที่สี่ค่ะรูปประโยคของบทที่สี่นะคะ他们在海边捡贝壳พวกเขาเก็บเปลือกหอยอยู่ที่ชายหาดอ่าเก็บเปลือกหอยอยู่ที่ชายหาดนะคะ他们พวกเขาจ่าย จ่ายอยู่อยู่อยู่海边捡贝壳海边ชายทะเลเจียนเก็บ贝壳เปลือกหอยนั่นเองนะคะต่อไปมาม่า มาม่าคือแม่เก๋ เก๋ก็คือการให้นะคะการให้ อ่าเก๋หวอเมินเก๋หวอเมินเก๋หวอเมินทำอะไรอ่ะ เก๋หวอเมิน เก๋ จั่ว อู่ฟานให้พวกฉันอะไรคะแม่ให้พวกเราทำอาหารกลางวันนั่นเองนะคะให้นะคะคำว่าเก๋ตัวนี้อ่ะเราไปดูการเรียงประโยค เขาให้คำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่าจั่ว จั่วแปลว่าทำ มีคำว่าอู่ฟ่านอาหารกลางวัน มีคำว่าเก๋แปลว่าให้ มาม่าแม่ หวอเมินพวกเราอ่ะเรามาดูซิว่า เฮ้ย มัน มันมีแบบ สองอย่างอะ ประธานอะมันจะเป็นใครใช่ไหมคะ มี มีแม่แล้วก็มีหวอเมินประธานสองคนนี้ใครจะเป็นประธานอ่า เราต้องดูก่อนว่า บริบทเนี้ย คือเป็นอย่างไรนะคะ เราจะใช้แม่ทำอาหาร เออหรือแม่จะใช้เราทำอาหารเราต้องดูบริบทด้วยนะคะ อ่ะดูประธานเขาให้มาเป็นมาม่า มาม่า อ่ะมาม่า ต่อไปกริยาก็คือเก๋ เก๋ก็คือการให้ให้อะไรคะให้หวอเมินเนี่ย เหมือนเป็นคำอ่า เนี่ย ให้หวอเมิน ทำอะไรคะ กริยา ขยายกริยามา จั่วอะไรคะ ตัวเนี้ย จั่วตัวเนี้ย มาขยาย我们นะ ให้我们ทำอะไรคะ ทำอู่ฟ่านก็คือกรรมแล้วให้มันทำอะไรทำอู่ฟ่านนะคะ มาม่าเกย我们做午饭ก็คือแม่ให้พวกเราทำอาหารกลางวันนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปในบทที่ห้า การเรียงประโยคในบทที่ห้านะคะ เขามีคำว่าอะไรบ้าง เขามีคำว่าเตอ เตอที่แปลว่าของ แสดงความเป็นเจ้าของ เจ้า เฉิน รุ่งเช้า เจิ้นเหมยลี่ สวยงาม กงเหวียน สวนสาธารณะ ภาคประธาน เรามาดูภาคประธานเลย เฮ้ย มันไม่มีคน มันไม่มีสัตว์ มันไม่มีสิ่งของ มันเป็นอะไรเอ่ย สถานที่นั่นเอง เราต้องเอาสถานที่ขึ้นก่อนนะคะ กงเหวียนมาเลย ประธาน กริยาคืออะไร กริยาก็คือนี่ไง เออ แสดงความเป็นเจ้าของ อ่า ว่าอะไรคะ กงเหวียนเตอ เป็นอะไรคะ ทีนี้เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ อ่า มาขยายกริยาตัวนี้เมื่อไหร่ มาขยายกริยาตัวนี้เมื่อไหร่ 早晨รุ่งเช้า มันเป็นยังไง ตอนรุ่งเช้ามันเป็นอะไร เจิ้นเหมยลี่ ก็คือมันสวยงามมาก อ่า ในรุ่งเช้า รุ่งเช้าในสวนสาธารณะมันสวยมาก อ่า นะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้า กันเลยนะคะ อ่ะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า เขาบอกว่า จู่จื้อ จู่จื้อ ก็คือจงเรียงประโยคจากคำศัพท์ที่กำหนดให้ เราไปดูค่ะ เขาให้คำศัพท์คำไหนมาบ้างนะคะ เราซื้อยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างคำศัพท์ที่เขาให้มานะคะ เราซื้อเอามาจากในแบบฝึกนะคะ ทั้งหมดเลยนะ ที่เราซื้อสอนมาทั้งหมดนั้น เราซื้อก็เอามาจากในแบบฝึกทั้งหมดเลยนะคะ นักเรียนสามารถเปิดกลับไปดูนะคะ แล้วก็ย้อนดูได้เลย แล้วก็สามารถทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ อ่ะ เรามาดู จิ๋วเตี่ยน จิ๋วเตี่ยนตัวเนี้ย อ่า ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ย จะแปลว่า เก้าโมง แต่ถ้าอยู่ในช่วงกลางคืนจะแปลว่า สามทุ่มนะคะ ต่อไป วอ วอที่แปลว่าฉัน ต่อไป ซุยเจียว ที่แปลว่านอนหลับ ต่อไปค่ะ หวานช่าง ตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ เรามาดูภาคประธานกริยามันบอกเวลาอยู่แล้ว แล้วก็กรรม ใครคือประธานเราหาก่อนมาเจอแล้วนี่ไงบอกก็คือฉัน ฉันคือประธาน กริยาบอกเวลา ช่วงเวลาเลย เราต้องบอกช่วงก่อนแล้วค่อยไปบอกเวลา ถูกไหมคะ ที่เราซื้อบอกไป หวานช่างบวกจิ๋วเตียนอ่าถูกต้องหวานช่างบวกจิ๋วเตียน ช่วงเวลาบวกเวลาตามด้วยอะไร กรรมเขาทำอะไรคะซุยเจียวก็คือเขานอนหลับตอนไหนสามทุ่มนั่นเองนะคะ我晚上九点睡觉ตอนกลางคืนฉันนอนหลับเวลาสามทุ่มนั่นเองนะคะ โอเคเนาะอ่ะต่อไปค่ะ แบบตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเขาบอกว่า按时间顺序组句成段จงเรียงประโยคต่อไปนี้ให้เป็นบทความโดยเรียงตามลำดับช่วงเวลาอ่ะการที่เราจะทำได้ให้นักเรียนเปิดแบบเรียนควบคู่ไปกับแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดดูบทความจากแบบเรียนหน้าที่สามสิบเจ็ดค่ะลูกเปิดเลยค่ะ แบบเรียนหน้าที่สามสิบเจ็ดนะอ่ะเราไปดู เขามีอะไรคะเขามีบทความมาให้ใช่ไหมอ่าอันนี้เราซื้อเราซื้อยังไม่ได้เรียงให้นะเราซื้อเรียงตามในแบบฝึกหัดนะคะเราซื้อเรียงตามในแบบฝึกหัดเราซื้อไม่ได้เฉลยนะคะเนี่ยเราซื้อเรียงตามในแบบฝึกหัดแล้วเราซื้อก็เอามาแปลให้นักเรียนดูว่ามันแปลว่าอะไรเรามาดูค่ะ晚上我们在大上海餐馆吃中国菜ตอนเย็นพวกเราอยู่ที่ร้านอาหารเซี่ยงไฮ้รับประทานอาหารจีนนะคะโอเคต่อไปข้อที่สอง星期天早上我们全家去公园ในเช้าวันอาทิตย์เนี่ย星期天นะคะเช้าวันอาทิตย์我们全家去公园พวกเราครอบครัวของพวกเราเนี่ยไปที่ไหนสวนสาธารณะนะคะโอเคต่อไปข้อที่สามข้อที่สาม下午爸爸妈妈带我和妹妹去参观博物馆ตอนบ่ายเสี่ยอ่าเสี่ยอูตอนบ่ายพ่อกับแม่พาฉันและน้องสาวไปที่ไหน ไปที่พิพิธภัณฑ์นั่นเองนะคะโอเคต่อไปข้อที่สี่ค่ะช่างอู่อ่าช่างอู่ตอนสายนะคะช่างอู่我在房间做功课ฉันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ห้องทำอะไรทำการบ้านนั่นเองนะคะอ่า โอเคทีนี้ อันนี้ก็คือตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนดูบทความจากการที่จะดูบทความนักเรียนต้องดูรูปภาพควบคู่ไปด้วยว่ารูปภาพรูปแรกเขาเขาอยู่ที่ไหน แล้วจับ keyword หา keyword คำนี้ให้ได้คำแรกเนี่ยคืออะไร 公园 คำที่สองเขาทำอะไรการบ้าน อันที่สามเขาไปที่ไหน พิพิธภัณฑ์ และอันที่สี่เขากำลังทานอาหารนั่นเองนะคะ นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็จับ keyword แต่ละอันให้ได้นะคะ แล้วนักเรียนจะสามารถเรียงประโยคได้ถูกต้องเลยนะ โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย ให้นักเรียนคัดแบบนี้เลยนะคะ เขามีอยู่ ห้าคำใช่ไหม นักเรียนก็คัดให้สวยงามเลยนะคะ อ่า อันนี้คำว่าหู นักเรียนก็สามารถเขียนตามลำดับขีดนะคะ ได้เลยเนาะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ข่าวสารวันนี้การส่งงานเหมือนเดิมนะ สามารถส่งเข้าในไลน์อัลบั้มวิชาภาษาจีน แล้วก็ในแชทส่วนตัวของเราซื้อได้โดยตรงเลยนะคะ เราซื้อก็จะสามารถตรวจได้ ถ้าใครส่งเข้ามาใน แชทส่วนตัวก็จะง่ายต่อการตรวจแล้วก็ส่งกลับไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถส่งเข้าในอัลบั้มก็ได้นะคะ เราซื้อก็ลงคะแนนให้นะอ่าแล้วใครที่ยังไม่เคยส่งการบ้านหรืองานต่างๆนะคะ อ่าการสอบต่างๆที่เราซื้อให้สอบไปนะคะ ก็สามารถ ทยอยส่งแล้วก็สอบถามในแชทส่วนตัวของซื้อได้ตลอดเลยนะคะ ทุกงานมีคะแนนนะคะลูกนะคะ ในการส่งงานก็เหมือนเดิมอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เราซื้อก็จะได้ลงคะแนนให้ นักเรียนถูกต้องเนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ 谢谢大家。